อืมแบตเยอะเปล่าวะดูแบตก่อน ตึ๊ดตึ๊ดเอ้ย ห้าสิบสองโวลต์แปดสิบเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ยังไม่เต็มนี่แต่ถอดออกไปแล้วก็ เช่นเดิม คิดถึงไฟฟ้าเอาไปขับเล่นหน่อยนี่เลยเกียร์สามไปเลยแล้วกันทุกคน ก็ในวันนี้ผมจะเอาไฟฟ้าไปสแวงแง่ๆเล่นนะนะทุกคนนะ ก็คือคิดซะว่าคันนี้เป็นคันแดงของผมแล้วกันทุกคนนะ คือแบบบิดแล้วยกอ่ะ <laughs> เออคันนี้ก็จะเป็นอีเขียวของเรากันนั่นเองนะทุกคนตอนนี้คันแดงของผม น่าจะกำลังส่งมามั้งถ้าผมจำไม่ผิดทุกคนนะเออก็ต้องรอติดตามดูทุกคนผมก็คิด ฮะ ฮะอะไรนะ
พี่เจ๋งเหรอ
เออ
ไปด้วย
เอาอะไร
ไปด้วย
ไปด้วยเอ็งกินอะไรนะ
กินนม
กินนมโอ้ได้ดูนมหน่อย มันหมดแล้วมั้งไหนดูหน่อย
หมดแล้ว
เอาเราเองกินทำไม
ไม่รู้กินรอได้
โอ้เจ๋งเหรอเมื่อกี้อุ้ยอุ้ย เอา อะไรอีกแล้วเนี่ย <laughs> พี่ไม่ได้เจ๋งหรอกแต่แต่เองขึ้นมาทำไมเนี่ย
พี่
เออ
ขี่รถเล่นด้วย
อาจจะไปด้วยเอาทำไมรู้ว่าพี่จะไปขี่เล่น
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาไม่รู้เหมือนกันเอาแล้วไงทุกคนอ้าวอ้าวไปจับไปดิ จับไปดิ <laughs> น้องมาขึ้นอีกแล้วทุกคนนะ เออเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปเล่นๆแล้วกันทุกคนนะ ก็คือเนี่ยเช่นเดิมนั่นแหละไอ้คันแดงของเราก็น่าจะกำลังส่งมามั้งทุกคนก็ต้องรอดูแล้วกันนะ ว่าไอ้คันแดงของเราจะมาถึงตอนไหนนะทุกคนว่าผมก็คิดถึงแล้วเกินอยากอยากอยากบิดแล้วไงอยากบิด บิดแล้วยกอีกแล้วนะทุกคนนะเออแต่ยังไม่เคยหงายนะแต่อยากหงายอยู่นะ <laughs> เล่นเล่นเล่นไม่หงายเลยค่ะอ่ะ
ใครตามหลัง
มีคนตามหลังเหรอ ใครวะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
พี่ไปแล้วพี่
อะไรอีกแล้วนี่ทำไมพี่เจอเองอีกแล้ววะ ฮะพี่ก็ว่าจะไปตามทางนี่แหละไปด้วย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ไปทางไหนดีเองล่ะ อ่ะเองนำพี่กันโอ้ยเนาะ ไม่เคยจะเอาไฟฟ้ามาขับทีไรนี่มันเจอทุกทีเลย <laughs> โอ้ยแล้วเองกำลังจะไปไหน
เดินมาจากทางนู้น
อ๋อเองเดินมาจากถนนก็มาเจอพี่พอดีอ๋อเองที่เองเห็นพี่ถ่ายคลิปพอดีก็เลยแบบขอขึ้นรถมาเลยด้วยโอ้ โอเคโอเค ก็ไม่เป็นไรทุกคนนะน้องก็ มาด้วยทุกคนนะก็ น้องก็ไปเล่นกับผมบ่อยอยู่นะเอ้ยไปไหนแล้วพี่ตามไม่ทันแล้วล่ะ <laughs> น้องไปถึงนู่นแล้วทุกคน ไปไม่รอเลย แบตก็ไม่เต็มด้วยเนี่ย เฮ้ยรอพี่ด้วยสิพี่ตามไม่ทันวะ รอบที่แล้วพี่เอาคันแดงไงพี่แซงเลยใช่ไหมจำได้ไหมเออรอบที่แล้วที่ว่าไปเจอตำรวจอ่ะ <laughs> โอ้พามาถนนใหญ่นี่ ไปนี่แล้วทุกคน โอ้ยตามน้องไม่ทันหรอกทุกคนคันนี้เดิมๆอ่ะคันนั้นก็เดิมๆนะแต่ว่าน้องน่าจะเบากว่าไงอันนี้ผมก็หนักด้วย นะจะขี่ไปเรื่อยๆทุกคนเล่นๆกับน้องมาหน่อยเช่นเดิม ดูบรรยากาศทางนี้ไป เองเจ๋งเหรอเองเจ๋งเหรอฮะเองเจ๋งเหรอ เองเจ๋งเหรอเฮ้ยน้องบิดตามไม่ทันเหรอ เฮ้ยน้องบิดตามไม่ทันเหรอเดี๋ยวถามน้องดูก่อนเดี๋ยวว่าทำไมรถเดิมๆวะเนี่ยทุกคน เองบิดสุดยังเมื่อกี้ เองบิดสุดยัง เอานึกว่าบิดสุดแล้ว <laughs> พี่ก็นึกว่ารถพี่แรงโอ้ย โอเคเดี๋ยวไปไหนต่อดีเองว่า
ตรง
ตรงไปเอาตรงไปไม่รู้นี่เขาจะพาไปไหนแล้วเรานั่งกับเขาดิ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยน้องรถน้องช่วงต้นมาดีมากนี่ผมบิดจำเลยเนี่ยคันนี้เดิมๆตามไม่ทันเลยเข้ากลางหมู่บ้านก่อนทุกคนเดี๋ยว จะคุยเออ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  เออเออเออ ไปไหนนี่ ไปไหน ไปนี่เหรอเข้านี้เหรอ ฮะ อ๋อทางไหนก็ไปเถอะอ่ะอ่ะ เดี๋ยวไม่รู้น้องจะพาไปไหนทุกคนตอนนี้ ขับมาเล่นอีกแล้ว โอ้ย เดี๋ยวตามน้องไปทุกคนเดี๋ยวว่าน้องจะพาไปไหนนะ
พี่ผมมีที่ดีๆไปพี่
ฮะ
ผมมีที่ดีๆไป
ที่ดีๆตรงไหน เอาไม่ตอบเลย ไปไหนนี่ฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเอาเอามามาเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว ไปไหนนี่ <laughs> ไปไหนนี่เอาละทุกคนน้องพาเข้าวัดแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวว่า เข้ามาวัดนี่มันช่างโหดร้ายอีกแล้วทุกคน เองลงก่อนไหม เอาไปกับพี่แล้วกันเอาไป เออแต่ละคนเอา จับไฟฟ้าไม่ได้เลยได้เจอน้องทุกทีถ้าได้จับไฟฟ้า วันไหนขับไฟฟ้านี่ได้เห็นน้องตลอดเลยรู้งานทันทีเอ้า เอาเอาไปไหนนี่ เฮ้ย ไปไหน เดี๋ยวผมบิดตามไม่ทันไม่ใช่อะไรหรอกทุกคนเนี่ยเดี๋ยว ไปไหน เอาเข้ามาทำไมนี่โอ้ โอ้ทุกคนดู ดู พาพี่มาทำไมนี่ดูดูทุกคนเดี๋ยว มาทำไม อุ้ยทุกคนโอ้ยตายตาย ดูไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ไปไหน เอ็งพาพี่ไปไหนนี่ โอ้ถามก็ไม่ตอบด้วย เอ็งพาพี่มาทำไมนี่ ฮะ ไหนนี่เราที่ดีๆ
เนี่ยที่ดีสุดละ
โอ้ ตายตายตายโอ้ อะไรวะโอ้ยไปไปออกจากนี่กันไปไหนต่อทีนี้ ไปตามทางแล้วกันเนาะเออไปตามทางไปเลยไปเลย หาทางไปก่อนทุกคนนะไม่รู้ว่าน้องจะพาไปไหนแต่ว่าน้องบอกว่ามีที่ดีๆนี่แหละที่ดีๆของน้องนะ เข้าเมน <laughs> ที่ดีๆของน้องคือพาไปเมนโอ้โหพาที่ดีๆที่ไหนเนี่ย เออก็โอ้ยระแวงเลยเมื่อกี้ไม่ผมไม่เคยมาไงไม่เคยขี่เข้ามาเลย เออ เดี๋ยวไปกับน้องเรื่อยๆแล้วกันไป เฮ้ย เอเสื้อเหลืองเองนั่งสบายไหม อ้าวทำไม ฮะ เมื่อยข้อ <laughs> เมื่อยคอดิ โอ้โห น้องบอกว่าเมื่อยคอ ไปนู่นก็ได้ ไปทางไหนดี เอาไปแล้วหนีน้องแล้วทุกคนไม่รู้จะหนีทันหรือเปล่ามาลองดู หนีน้องก่อนทุกคนจังหวะนี้เฮ้ย เฮ้ยหนีน้องไม่ทันว่ะเฮ้ย เฮ้ยน้องเบากว่าผมไงโอ้โหเลี้ยวนี่กันเลี้ยวนี่เลี้ยวนี่ เลี้ยวนี่เลี้ยวนี่นี่เลี้ยวไปนี่เออเออ ไปหาทางไปก่อน แซงน้องก่อนทุกคนเดี๋ยวหาจังหวะแซงน้องก่อนไปแล้วจ้าไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วทุกคน ไปแล้ว เอาดิสูสีกันเหลือเกินสูสีก็ทางหมดแล้วทางหมดแล้ว <laughs> ทางหมดก่อนทุกคนโอ้โห นี่เลย อืมอืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเองจอดดูดิเองจอดดูก่อนข้างหน้าเองมีอะไรนี่ อะไรนี่เกิบบ่ ใช่เกิบไหม
เกิบ
พี่ดูได้ไหม
รองเท้าครับ
อ๋อรองเท้าบ่อ๋อไม่ใช่เกิบบ่ <laughs> พี่ดูได้ไหมนี่ เฮ้ยดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย เฮ้ยรองเท้าเอาไปทำอะไร
เตะฟุตบอล
เตะฟุตบอล อีกถือดิอีกถือดิเร็วเร็วเร็วถือดิถือดิเร็ว ถือดิไปแล้วทุกคน ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่รู้จะหนีน้องทันหรือเปล่านะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไม่ทันว่ะเฮ้ยพี่ยืมได้ไหมนี่
ไม่ได้ไม่ได้
เอาเอ้ยจะไปเตะฟุตบอลตอนไหน
ก็รอพ่อมา
อ๋อรอพ่อมา โอ้ยว่าจะหนีหน่อยไม่พี่ไม่ได้เอาคันแดงมาถ้าคันแดงมานะ ไม่ได้กินพี่เลยเนี่ย โอ้ยเอาไปคืนนะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพี่ใส่ให้คืนนะโอ้ยเมื่อกี้ว่าจะ เอากลับบ้านซะหน่อยนะไม่ให้น้องไปซ้อมบอลนะแต่หนีไม่ทัน ถ้าพี่เอาคันแดงมาล่ะ
คันแดงก็เก็บไว้ได้
เก็บไม่ได้ ถ้าเอาคันแดงมาทุกคน น้องน่าจะตามไม่ทันว่ะไปไปต่อทุกคน เฮ้ย แต่รอบที่แล้วที่ว่าน้องพาเข้าไปเนี่ยเข้าไปทำไมพี่ไม่เข้าใจอยู่ พาเข้าไปในไอ้บัสเฉย ไปขี่รอบเมนดีนะไม่ขี่อ้อมสองสามรอบอะรอบเดียวอันนี้รอบเดียวเนี่ยผมแล้วก็เสียวเหลือเกินตรงนั้นอะตอนเข้าไป เฮ้ยเองเป็นไงตอนเข้าเมนเป็นไง เสียวไหม โอ้ดีนะ ไม่พารอบรอบรอบเมนก่อนอะสักสามรอบอะ <laughs> แล้วสามรอบนี่แย่เลย โอ้ยไปไหนแล้วทีนี้ ฮะ เอาไปแล้วกันเอาไปไหนก็ไปอ่ะพี่ไปไหนก็ไปอ่ะไป พี่ไม่ได้คันแดงมาคันแดงพี่เอาไปทำอยู่นี่บิดสุดแล้วเนี่ยพี่บิดสุดแล้วมาดิมามา มาดิมาดิมา มาดิ <laughs> นี่คือหมอบแล้วทุกคนนี่คือผมหมอบแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแซงเหรอ เฮ้ยทุกคนแซงอ่ะไม่ต้องหมอบแล้วจังหวะนี้ แซงน้องได้แล้วทุกคน โอ้โหรถคือรถน้องมันเป็นรถไม่มีเกียร์ไงเนี่ยมันจะมีเกียร์หนึ่งเกียร์สองไงคือรถน้องมันเป็นเกียร์ manual เอ้ยเขาเรียกเขาเรียกยังไงวะ เกียร์เดียวจบเลยไงมันก็เลยจะไม่ค่อยไหลปลายแต่ว่าต้นมันจะได้นะแต่รถผมมันจะไหลปลายไงเพราะว่ามันมีเกียร์ เออ มาดิ มาดิ โอ้ย <laughs> เห็นไหมในช่วงต้นน้องจะไปเร็วมากเลยทุกคนนะ เรื่องรถไฟฟ้ามันก็มีเยอะนะ มีหลายรุ่นด้วย แล้วแต่รุ่นนะ เลี้ยวนี้แล้วกัน เลี้ยวซ้ายดีกว่า นี่เลี้ยวไปนี่นี่ เลี้ยวนี้ไหม ไปเลย เอาโอเคว่า
ตำรวจเต็มเลย
โอ้ตำรวจเต็มเลยเหรอ โอ้ยโอเคทุกคนว่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะ ก็กะว่าจะไปสแวงแง่ๆเล่นหน่อยก็มาเจอน้องอีกแล้ว เช่นเดิมนะทุกคนไม่ไม่เคยเปลี่ยนนะ แต่พยายามจะหนีน้องอยู่นี่แต่หนีไม่ทันทุกคนถ้าเป็นไออีแดงของเรานะเอ้ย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  <laughs> เกือบไปแล้วทุกคนอะไรวะโอ้ย <laughs> เกือบโซนหมาแล้ว โอ้ยอะไรวะทุกคนโอเคเอาเป็นว่า สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะก็มาขับรถเล่นชิวๆกับน้องกันไป เออระบบเบรกเองไม่ค่อยดีว่ะ <laughs> โอเคทุกคนนะว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะก็พี่ปิดคลิปดีกว่าเนาะเพราะว่ามันนานแล้วเองพาพี่ไม่รู้พาไปไหนพาเข้าวัด เองกล้าเข้าไปไหมดีนะเองไม่พาพี่บนสามรอบอ่ะ
รอบ
<laughs> อีกสักรอบไหมโอ้โหอย่าว่าไปเถอะโอเคทุกคนว่าสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะโอ้ย เดี๋ยวไปเอาขโมยรองเท้านะเดี๋ยวเราก็ขี่กลับบ้านเลยนะโอเคไหมไปไปไป เดี๋ยวจะไม่มีอะไรไม่พี่ดูตะกร้าหน่อยพี่ดูตะกร้าหน่อยเออพี่ดูหน่อย ฮึบ เดี๋ยวพี่ดูหน่อยนะ ไปเร็ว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 โอเคทุกคนว่าสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสักกระดิ่งด้วยไปเจอกันใหม่พี่หน้าทุกคนบ๊ายบายไปแล้วทุกคนเรานี่กลับบ้านก่อนทุกคนไปละ